สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Per rectal examination in acute abdomen นะครับ Scenario นะครับ เป็นเคสหญิงอายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับ มาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องแล้วก็คลื่นไส้ ห้า วันก่อนมาโรงพยาบาลครับ ผู้ป่วยมีเรื่องของเบื่ออาหารครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพใดๆครับ จากการตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามีไข้ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศานะครับ จากการตรวจท้องมี right lower quadrant pain มี guarding แล้วก็ rebound tenderness แล้วก็มีอาการปวดมากขึ้นเวลาไอนะครับที่ McBurney point นะครับ Bowel sound ปกติดีครับ ซี บี ซี ยู เอ ปกติดี แล้วก็ plain film ของทั้ง chest แล้วก็ abdomen เนี่ยปกติดีครับ ก็มีคำพูดที่ว่า only reason to not perform digital rectal examination is no index finger นะครับ ก็จาก paper ที่อาจารย์ให้มานะครับ Significance of routine digital rectal examination in adults presenting with abdominal pain นะครับ ที่พิมพ์เมื่อปี สองพันสี่ นะครับผม อันนี้เขาก็ได้ข้อสรุปไว้ว่าการทำ digital rectal examination เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลง clinical diagnosis หรือว่า initial management ใดๆนะครับในผู้ป่วย หนึ่งร้อย คนนะครับ แล้วก็การทำ routine digital rectal examination เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตรวจพบ pathology อื่นๆนะครับ แล้วก็ผู้ป่วย เก้าสิบสาม คนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเราจะทำไปทำไมนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปด คนเนี่ยบอกว่าการทำ digital rectal examination เนี่ยมันก็แบบไม่ได้สุขสบายครับผม ครับ ก็จะมาถึงเรื่องของ evidence แล้วก็ discussion ที่ทั้งสนับสนุน แล้วก็ค้านกับตัว paper ที่ทางอาจารย์ให้มานะครับ ก็อันแรกที่เป็นตัวที่สนับสนุนนะครับ ก็จะเป็น paper ที่ชื่อว่า The Role of Digital Rectal Examination for Diagnosis of Acute Appendicitis อันนี้เป็น Systematic Review แล้วก็ Meta Analysis นะครับ ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ extract ข้อมูลนะครับ โดยเก็บข้อมูลมาจาก Cochrane PubMed แล้วก็ Scopus นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว forest plot นะครับของ paper นี้นะครับ ซึ่งก็จะมี sensitivity แล้วก็ specificity ตามที่แสดงเลยนะครับ ข้อสรุป result ของ paper นี้ก็คือจากการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า study นะครับ โดยมีผู้ป่วยทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยสิบเอ็ด คนเนี่ย ก็ได้สรุปมาว่ามี sensitivity เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ โดยที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ถึง ศูนย์จุดห้าหก แล้วก็ specificity เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง โดยที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม ถึง ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ ส่วน positive แล้วก็ negative likelihood ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ แต่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยก็คือครอบหนึ่งทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัว diagnosis odds ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ครับ ซึ่งตัว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยก็ครอบหนึ่งเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปของตัว paper เนี้ยก็คือบอกว่า acute appendicitis เนี่ยไม่สามารถ rule in หรือว่า rule out ได้จากการทำ digital rectal examination นะครับ ดังนั้นจึงควรมีการพิจารณาการสอนที่ว่าเราควรทำ digital rectal examination แบบเป็น routine ในผู้ป่วยทุกรายที่สงสัย appendicitis ครับ
เอ่อต่อไปก็คือจะเป็น paper ที่ค้านกับ paper ที่อาจารย์ให้มานะคะ ก็คือเป็น Benefit of Rectal Examination in Children with Acute Abdomen ค่ะ ซึ่งก็เป็น paper ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ โดย Objective ของ paper นี้นะคะ ก็คือทำเพื่อที่จะหาว่า Digital Rectal Examination เนี่ยมี benefit ในการแบบ diag acute abdominal pain ในเด็กหรือเปล่าค่ะ แล้วก็เรื่องของการลด unnecessary operation ค่ะ โดย method ของ study นี้นะคะ ก็คือทำเป็น prospective cross sectional study ค่ะ ทำในเด็กอายุแบบ สามถึงสิบห้า ปี ที่มีอาการ acute abdominal pain แล้วก็ได้ทำ digital rectal examination ค่ะ ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสอง ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม ค่ะ โดยที่จะนำข้อมูลเรื่องของการทำ digital rectal examination เนี่ย ทั้งก่อนก่อนแล้วก็หลัง diagnosis อะค่ะ มาทำการ analyze ด้วย McNemar chi-square test ค่ะ โดย result ของคนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของว่าในเด็ก หนึ่งร้อยสิบหก คนที่มี acute abdominal pain ค่ะ Final diagnosis ที่ได้เนี่ยมีเป็น acute appendicitis ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ constipation ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของแบบ non surgical disease ต่างๆ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยก็จะนำ diagnosis ของเอ่อ study นี้นะคะ ก็คือจะมาแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ก็คือจะเป็น diagnosis ก่อนที่จะ พี อาร์ diagnosis หลังจาก พี อาร์ แล้วก็ final diagnosis ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็คือจะนำ diagnosis ทั้ง สาม อันเนี่ยมาจัดกลุ่มเป็นกลุ่มทั้งหมด สี่ กลุ่มค่ะ ก็คือเป็น true benefit อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้ final diag แต่ว่าพอหลังจากที่ พี อาร์ แล้วเนี่ยได้ final diag ค่ะ แล้วก็เป็น support diagnosis ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยก็ diag ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วก็การ พี อาร์ ก็คือช่วยทำให้สนับสนุนเรื่อง diagnosis ที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของ false first diagnosis ค่ะ ก็คือในตอนแรกเนี่ยก็ diag ไม่ถูก แล้วก็หลังจาก พี อาร์ เนี่ยก็ยังไม่ได้ diag ที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะมี mislead diagnosis ก็คือตอนแรกเนี่ย diag ได้ถูกต้องอยู่แล้ว แล้วก็ พี อาร์ ทำให้เกิดเอ่อ false diagnosis ค่ะ ซึ่งผล ที่ออกมานะคะก็คือว่าการ พี อาร์ เนี่ยก็คือจะสามารถช่วย confirm การ diag acute abdominal pain ได้ในเด็กทั้งหมด เก้าสิบสี่ คนจาก หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะ โดยที่คิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมีนัยสำคัญเนื่องจากว่ามี p-value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ odds ratio หกจุดแปด ค่ะ โดยมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidential interval อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่จุดแปด ซึ่งก็ไม่ได้คร่อมหนึ่งค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็น true benefit ทั้งหมด สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เป็น supporting diagnosis ทั้งหมด สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอประโยชน์ของการทำ พี อาร์ นะครับในเคส appendicitis นะครับ ซึ่งอ้างอิงจากหนังสือ Schwartz Principles of Surgery นะครับ ก็จะบอกไว้ว่าการทำ พี อาร์ เนี่ยในเคส appendicitis จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ appendicitis มันเป็นชนิดที่อยู่ลึกลงไปนะครับ ซึ่งไม่โชว์ซ้ายหน้าท้องใดๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการตรวจเจอ right sided rectal tenderness นะครับ ซึ่งก็จะสามารถพบได้ใน appendicitis ที่เป็นชนิด pelvic type นะครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการทำ พี อาร์ นะครับ หรือว่า Digital Rectal Examination นะครับ ก็จะเริ่มจากการที่เราจะ reassure คนไข้ก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งถึงการทำหัตถการนะครับ จากนั้นก็จัดท่าคนไข้นะครับ ให้นอนตะแคงซ้ายนะครับผม แล้วก็จากนั้นก็จะทำการ inspect นะครับ บริเวณรอบๆรูทวารนะครับ ดูว่ามีบริเวณของแบบ bleeding ไหม หรือว่ามี hemorrhoid หรือว่ามีแบบ abscess อะไรอย่างนี้ไหมนะครับ จากนั้นก็เราก็จะให้ผู้ป่วยนะครับทำการเบ่งนะครับผม แล้วก็จากนั้นจะใช้สำลีนะครับ ป้ายบริเวณรอบๆรูทวารทั้งหมด สี่ quadrant นะครับ เพื่อ test ดูของ anal wink นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่นิ้วชี้นะครับ เข้าไปในรูทวารนะครับ แล้วก็เริ่มทำการ palpation นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะ assess ตัวของ resting sphincter tone นะครับ จากนั้นเราก็จะคลำดูที่บริเวณ rectal walls นะครับ ทั้งหมด สี่แบบรอบๆทิศนะครับ ก็คือทั้งหมด สี่ quadrant นะครับ โดยที่บริเวณ anterior เนี่ยถ้าเป็นของผู้ชายก็จะพบตัวของ prostate ได้นะครับ ส่วนของผู้หญิงก็จะพบตัว cervix นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆถอยนิ้วออกมานะครับ แล้วก็ลูดดูตรง pelvic floor นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เอานิ้วออกมาจากรูทวารนะครับ แล้วก็ดูสีของ feces ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
ค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของเอ่อโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อการทำ P เอ่อ Digital Rectal Examination นะคะ ก็คือจาก paper Coronavirus Disease twenty nineteen and the Cancellation of Face-to-Face Prostate Cancer Active Surveillance Clinics Review ค่ะ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โดยมี Objective ก็คือว่าอยากจะทราบว่าการที่ไม่ได้ทำ Digital Rectal Examination เนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นเอ่อ prostate cancer ที่มีการแบบ surveillance เนี่ยจะมี detection ไปหรือเปล่าค่ะ ก็โดย method นะคะก็คือเป็น retrospective study ค่ะ โดยเก็บข้อมูลในผู้ป่วยชาย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนที่มีอายุ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีค่ะ ที่เป็นผู้ป่วยในกลุ่ม low to intermediate risk ของ localized prostate cancer นะคะ ซึ่งก็จะนำผู้ป่วยเนี่ยมาเข้าใน protocol screening ค่ะ โดยจะ screening ทั้งหมด สี่ อย่างก็คือมีแบบ พี เอส เอ แล้วก็มีการแบบเรื่อง TRUS biopsy ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ Digital Rectal Examination ค่ะ จะติดตามผู้ป่วยไปทั้งหมด หก ปีค่ะ โดยผลสรุปของ paper นี้เนี่ยก็คือบอกว่าในระหว่างที่ทำการเก็บข้อมูลนะคะ ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด มีผู้ป่วยทั้งหมด สี่สิบสอง คนที่เปลี่ยนจาก Active Surveillance เป็น Active Treatment ค่ะ แต่ว่าเอ่อ Digital Rectal Examination เนี่ยไม่ได้มี role ในการที่เอ่อ detect ผู้ป่วยในกลุ่มแบบ Active Surveillance ที่จะต้อง detect ผู้ป่วยมาเพื่อเป็นการ treatment ในกลุ่มแบบ Active Treatment ค่ะ
ถึงแม้ว่า guideline จะแนะนำให้มีการทำ Digital Rectal Examination ในการ monitor ผู้ป่วยในกลุ่ม Prostate Cancer แล้วก็ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยมีการทำให้ลดการ face to face ในการนัดหมายของผู้ป่วย ซึ่งจะทำให้เกิดการลดการทำ Digital Rectal Examination ลงค่ะ โดยใน paper นี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าการที่ไม่ได้ทำ Digital Rectal Examination เนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลในการที่จะทำให้ miss เรื่องของ disease progression ค่ะ ขอบคุณค่ะ